เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก
คุณแม่ นี่หนู
แม่หนูช่วยแม่ด้วยลูก ช่วยแม่ด้วย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมคุณแม่ถึงมาที่นี่ คนเดียว
เขาจะยึดบ้านเรา แม่ก็เลยมาหาหนูที่นี่
อะไรกันคะ ทำไมมันเร็วแบบนี้อะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆก็มีนักเลงมาที่บ้าน นี่แม่ก็หนีเข้ามานะ มาตัวเปล่าแท้ๆ
แล้ว พี่ทัศน์กับนภักล่ะคะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณนาย ค่อยๆคุยค่อยๆเล่าเถอะครับ
นั่งก่อนดีกว่าค่ะคุณแม่
นี่หนู ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แม่ตั้งตัวไม่ทันนะลูก แจม พวกแกทำอย่างนี้ได้ยังไง ฉันจะแจ้งตำรวจ
เชิญเลย แต่ก่อนแจ้งนะ เอาเงินมาก่อน50 ล้าน
50 ล้าน ฉันไปเป็นหนี้แกตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮะหน้าพวกแกฉันไม่เคยรู้จักเลย ฉันไม่เคยยืมเงินใคร
งั้นเหรอ แล้วทำไมมีลายเซ็นคุณนายล่ะ ฮะ ไปกู้มาตั้งแต่ปีก่อนแล้ว
ฉันไม่เคยกู้ยืมเงินใคร ฮะพ่อทัศน์ไอ้คนพวกนี้มันบอกว่าป้าเป็นหนี้พวกมัน50 ล้านบ้าไปแล้ว
เขาพูดถูกแล้วล่ะครับ คุณป้าเป็นหนี้พวกเขาจริงๆ
เป็นไปไม่ได้อะ ไม่จริงใช่ไหม
จริงครับ ทุกครั้งที่ผมเอาเอกสารมาให้คุณป้าเซ็นเนี่ย มันเป็นเรื่องของเงินกู้ทั้งนั้น
นี่คุณนาย ถ้าไม่มีเงินสดมาใช้หนี้นะ ก็ออกจากบ้านหลังนี้ไปเลย
คุณนายคุณนายคุณนายครับคุณนาย
คุณนาย
แม่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยลูก แม่ไว้ใจให้ไพทัศน์ ดูแลมาโดยตลอด
หนูทราบค่ะ เรื่องที่พี่ทัศน์ดูแล แต่ที่หนูไม่ทราบคือ คุณแม่กู้เงินมาลงทุนด้วยเหรอคะ
เปล่านะคะ แม่ยืนยัน แม่ไม่เคยกู้เงินใครแม้แต่บาทเดียว แต่ว่าแม่ผิด ที่ไว้ใจคนผิด แม่ไม่คิดเลย ว่าไพทัศน์ กับภักพิไล เขาจะทำกับแม่ได้ถึงเพียงนี้ แม่ขอโทษนะ แม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ววะลูก เลยต้องมาหาหนูที่นี่
ผู้ใหญ่คะ ถ้าให้คุณแม่อยู่ด้วยกันที่นี่ได้ไหม เราจะผิดเงื่อนไขพินัยกรรมหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ไม่อยากให้ลูกของแม่ต้องลำบากใจ เดี๋ยวแม่ไปพักที่โรงแรมก็ได้
โอ้คุณแม่คะ จะมามีทิฐิอะไรตอนนี้คะ
คุณนายครับ อย่าคิดมากเลย ผมเป็นคนดูแลคุณหนู ระหว่างอยู่ในเงื่อนไขพินัยกรรม ผมอนุญาตให้คุณนายอยู่ที่นี่ได้ตามสบายเลยครับ
อยู่ด้วยกันที่นี่เถอะนะครับคุณนาย อาจจะไม่ค่อยสะดวกบ้างแต่ก็ค่อยๆปรับกันไป ส่วนเรื่องความปลอดภัย เราช่วยกันดูแลครับ
นะคะคุณแม่ อยู่ด้วยกันกับหนูที่นี่นะคะ หนูจะได้หมดห่วงด้วย นะคะ
ฉันขอโทษ ที่เคยทำไม่ดีกับพวกเธอเอาไว้ ขอโทษจริงๆ
คุณแม่คะ อย่าเพิ่งคิดมากเลยนะคะคุณแม่ มาเหนื่อยๆหนูว่าคุณแม่ไปพักก่อนดีกว่าค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างครับ อย่าเพิ่งวิตกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราช่วยกันแก้ไข น้องหนูพาคุณแม่ไปพักผ่อนเถอะ ชมพู พี่ฝากด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกพี่เทพเดี๋ยวฉันจัดการเอง ไปค่ะคุณนาย
ผมช่วยคุณจัดการ แล้วเรื่องของผมล่ะ
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเพิ่งเข้าไปที่หมู่บ้าน
ผมไม่คิดว่ามันจะมีปัญหา ไม่คิดว่านางผู้หญิงคนนั้นน่ะมันจะโผล่เข้ามา
นกรน่ะเหรอ
ใช่ ผู้หญิงของคุณไง
ตอนนี้ไม่ใช่ละ
งั้นผมเก็บเรียบเลยนะ
อย่าเพิ่ง
จะรออะไรอีกล่ะ รอให้เด็กบ้านนั้นไปแจ้งตำรวจหรือยังไง
รีบร้อนแล้วมันจะเสียงาน ฉันอยากจะเก็บมันรวดเดียว แกรอไม่นาน ได้ฆ่าคนสมใจแน่
ยังมีอีกคนหนึ่ง ที่ผมต้องเก็บ ไอ้เสง
แกอย่าเพิ่งวุ่นวาย ถ้ามีคนตายเพิ่มเนี่ย มันจะเป็นการดึงตำรวจเข้ามา หน้าที่ของแก ก็คือเฝ้าพวกมันเอาไว้ให้ดี ถ้ามันเคลื่อนไหวแล้วก็ ค่อยลงมือ
นายไพทัศน์ แล้วนายไพทัศน์มาเกี่ยวข้องกันไปกับเขาด้วยวะ อ้าวลุงผู้ใหญ่สวัสดีครับ
เออ
พี่เทพ ทำไมมาถึงที่ได้เชียวครับ
เขาเป็นที่ปรึกษานักการเมืองแล้ว
มีหน้าล่ะ เขาเป็นทนายความรับมอบอำนาจโอนที่ดินของลุงนออด ให้เขาไปเป็นของบริษัทนอมินี ของนักการเมืองคนนี้
ทีนี้เราก็รู้แล้วว่านายไพทัศน์เกี่ยวข้องกับนายชาติยังไง
แล้วเราจะ บอกเรื่องนี้คุณหนูเมื่อไหร่
เราไม่จำเป็นต้องพูดด้วยตัวเองหรอกครับ อีกไม่นานก็คงมีคนพูดเรื่องนี้ ถึงเวลานั้น คุณหนูจะเชื่อหรือเปล่า ตรงนั้นน่าสนใจกว่า
เวรกรรมแท้ๆเลย เนี่ยถ้าคุณอเนกยังมีชีวิตอยู่นะก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้แน่นอน
เราโทษใครไม่ได้หรอกครับ ความไว้ใจบางครั้งก็เป็นเหมือนดาบสองคม ยิ่งเชื่อมาก ก็กลายเป็นความโง่ที่จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองครับ
สนับสนุนโดย เดอะมอลล์ กรุ๊ป
เพราะแม่แท้ๆเชียว ทุกอย่างมันถึงได้เป็นแบบนี้ ตอนนี้เราก็มีความสุขกันดีอยู่แล้วนี่คะ
คุณป้าเป็นคนมอบอำนาจให้ผมทำการแทน ถึงยังไงคุณป้าก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบเต็ม
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก